เมื่อวันอาทิตย์ที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมา ณ สนามฟุตบอลหญ้าเทียมไนท์เพลส ถนนวงแหวนแม่เหียะ จังหวัดเชียงใหม่ ของคุณแดงไพโรจน์รุ่งเรือง อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย ได้มีโครงการสานฝันต้นกล้ากีฬาชุมชน โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ร่วมมือกับทางบริษัทยันม่าแห่งประเทศไทย ทำการคัดตัวนักเตะรุ่นจิ๋ว เพื่อส่งไปเรียนต่อ และก้าวไปเป็นนักเตะฟุตบอลอาชีพต่อไปในอนาคต
ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับธกสกับยันม่านะคะที่โครงการสานฝันต้นกล้ากีฬาชุมชนนะคะปีนี้ก็จัดเป็นปีที่สองแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณที่ให้โอกาสน้องๆนะคะ ได้มี อนาคตทางด้านฟุตบอลค่ะแล้วก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนโชคดี นะคะให้มีโอกาส ทุกคนเลยขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ ทางธกส กับบริษัทยันม่าประเทศไทยครับได้มีความร่วมมือกันในการที่จัดการคัดเลือกตัว เยาวชนของ ลูกหลานลูกค้าธกสในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพื่อที่จะให้มีโอกาส ได้ ไปพัฒนาฝีมือในเรื่องของฟุตบอล ปีนี้ทางยันม่าเพิ่นก็จะมอบทุนการศึกษาให้ โดย จะคัดเลือกในวันนี้จะคัดเลือกเยาวชนเขาไปแปดคนนะครับเพื่อไปคัดเลือกที่กรุงเทพเป็นกำหนึ่ง โดยการส่งเสริมของ ผู้ฝึกสอน จากสมาจากสโมสร เจลีกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับร่วมกับ โค้ชของประเทศไทยเรา ในการที่จะ ฝึกสอนเยาวชนเราให้มีความสามารถในการพัฒนาฝีมือเพื่อขึ้นไปสู่ ที่เป็นอาชีพได้ในอนาคตครับ
เอ่อสวัสดีครับ เอ่อ My name is Terada of the Vice President of the Yanmar S P Company Limited.
วันนี้คุณเทดะก็ภูมิใจมากๆนะครับที่ได้จัดกิจกรรมดีๆให้กับน้องๆเยาวชนในจังหวัดเชียงใหม่นะครับเราใช้ชื่อโครงการว่าโครงการสานฝันต้นกล้ากีฬาชุมชนนะฮะกิจกรรมในวันนี้นะครับเราเองเราพร้อมที่จะสนับสนุนเด็กๆเยาวชนในจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่มีความฝันในเรื่องของกีฬาฟุตบอลนะครับมีพรสวรรค์ในเรื่องของกีฬาฟุตบอลเนี่ยนะครับก็วันนี้เรามีทีมโค้ชนะครับที่เป็นโค้ชมืออาชีพเนี่ยนะครับที่พร้อมที่จะฝันสานฝันน้องๆนะครับแล้วก็พร้อมที่จะนำพาน้องๆก้าวไปสู่การเป็นนักเตะมืออาชีพร่วมกับทางธกส ก็หวังว่าโครงการนี้จะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากทางธกสนะครับทางผู้แทนจำหน่ายคือเชียงรายกิจวรานะครับรวมถึงพี่น้องนะครับที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ครับก็ขอขอบคุณมากครับ